สวัสดีครับ เพื่อนพ้องพี่น้องทุกท่าน ในช่องพระแท้สบายใจทาง YouTube นะครับ วันนี้ก็จะเล่าเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับรุ่นปลดหนี้ 40 ซึ่งมีคน ได้ส่งภาพมาขอเช็คพระ มาให้ตรวจสอบให้ก็ปรากฏว่า รู้สึกผมจะลงคลิปไว้แต่ปรากฏว่าผมเองก็หาไม่เจอ แต่วันนี้หาเจอนะครับอยู่ใน EP 89 ผมได้ลง EP ไว้ท่านกรุณาพิมพ์ไปที่ EP 89 ท่านจะพบ บล็อกของปลดหนี้ 40 ทั้งเกและแท้เทียบเคียงให้ แต่ว่า ส่วนเหรียญเกนั้นเนี่ยก็จะนอกรีดไปนิดนึง ซึ่งขัดต่อนโยบายผมนิดนึงนะครับ เดี๋ยวไปเล่ารายละเอียดกันในคลิปครับ ทุกคลิปทุกครั้งผมมีความจำเป็นจะต้องอธิบายในช่องพระแท้สบายใจตรงนี้เอาไว้ก่อนนะครับว่า ช่องทางติดต่อถ้า Facebook เนี่ยถ้าท่านเป็นเพื่อนกับผมเนี่ยหรือขอเป็นเพื่อนไว้เนี่ยมันจะเสถียรง่ายกว่านะครับถ้าไม่ได้เป็นเพื่อนเนี่ยก็แอดไลน์จะสะดวกกว่า แล้วก็สามารถจะได้คุยกันเลย หรือโทรศัพท์โดยตรงก็ได้นะครับเลขที่บัญชีหากมีการโอนเงินก็ประมาณนี้นะครับส่วน บัตรรับประกันหน้าตาประมาณนี้เวลาติดต่อแบ่งปันพระเครื่อง หรือติดต่อเรื่องอื่นๆเกี่ยวกับเรื่องพระนะครับก็ตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มโดยประมาณ จะปรึกษาเรื่องราวอื่นๆใดก็ได้ครับตามนั้นเราถือไปพี่น้องกันแบ่งปันกันได้ถ้าผมพอมีองค์ความรู้ พอมีข้อมูลนะครับที่จะตอบให้กับทุกท่านได้ผมยินดีเสมอนะครับเดี๋ยวไปชมภาพครับ ครับนี่คือ บล็อก 10 นิ้วปลดหนี้ 40 นะครับ ซึ่งก็เหรียญสวยอยู่เพิ่งมาเมื่อวานนี้ครับพอดี มีน้องผู้หญิงคนหนึ่งท่านสั่งเอาไว้นะครับก็ ทางด้านไทยใครจะกริงกลางก็ได้ขอความกรุณาจะรอไว้นิดหนึ่งเพราะว่าได้มาเหรียญเดียวนะครับ ก็จะส่งมาอีก2เหรียญแต่ไม่แน่ใจว่าจะถึงวันไหนนะครับ ฉะนั้นผมดูเบื้องต้นเนี่ยพอดูได้ก็เข้าใจว่าน่าจะผมก็ตีแท้ไป 90% นะครับที่ให้ส่งมา ถ้าส่งแล้ว เอามาส่องแล้วไม่ใช่ผมก็จะส่งกลับให้นะครับส่วนจะต้องอธิบายเพิ่มเติมหรือไม่นั้นเนี่ย เนื่องจากได้ลงคลิปใน EP 89 ไว้แล้วตอนนั้นลงไว้เนี่ยไม่ได้ลง EP ไว้ท่านคงหาไม่เจอกันนะครับจึงได้ สอบถามเข้ามาที่แอดไลน์ แล้วก็ส่งรูปส่งพระมาให้ชม ดังนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาและประหยัดเวลาทั้งท่านและผมแล้วก็ท่านเข้าไปศึกษาค้นคว้าผมได้อธิบายมาค่อนข้างละเอียดในคลิป EP 89 รุ่นปลดหนี้ 40 บล็อก 10 นิ้วคือบล็อกนี้นะครับคือบล็อกนี้นะครับบล็อกนี้ แล้วก็ มีเหรียญเก๊ขนาบซึ่งเหรียญเก๊เนี่ยก็ผมตีเก๊นะครับก็ว่าผมไม่เช่าผมถือว่าผมถือตีเก๊เลยแล้วก็ เนื่องจากมีน้องผู้ชายท่านหนึ่งส่งมาแล้วตามเงื่อนไขว่าถ้าส่งมาแล้วเนี่ยถ้าผมดูเก๊ผมจะขออนุญาตถ้าผมสนใจนะครับแล้วถ้าเก๊หน้าตามันใกล้เคียงเนี่ยผมจะขออธิบายให้เพื่อนพ้องน้องพี่ใน ช่องพระแท้สบายใจได้รับชมกันว่า มันมีเก๊แบบนี้หน้าตาแบบนี้นะต้องระมัดระวังเท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าเผื่อว่าเก๊ห่าง เก๊ไม่น่าสงสัยเลยคือว่า ขออภัยครับ เก๊ถึงขนาดผมส่งมาให้ผมเนี่ยผมก็ถือว่าค่อนข้างเก๊ได้ใกล้เคียงผมจึงอยากจะ ก็เลยเป็นห่วงก็จึงมาสำทับกันใน EP 105 นี้นะครับท่านฟัง105เนี่ย ก็จะมีข้อมูลไปถึง89ท่านเข้าไปดูได้คลิป ปลดหนี้40ทั้งขอบตัดทั้งตัวยันตัวอะไรต่างๆทั้งพิมพ์ทั้งทรง แล้วก็รายละเอียดอื่นๆผมอธิบายไว้ค่อนข้างแบบชัดเจนนะครับเนี่ยเหรียญนี้ก็ อยู่ในเกณฑ์สวยพอสวยนะครับอยู่ในเกณฑ์สวยไปเนี่ยพอดีน้องผู้หญิง ให้หาไว้นะครับก็ พอดีมีคน เสนอแบ่งปันเข้ามาผมก็กำลังจะมาอีก2เหรียญแต่ไม่ทราบจะถึงวันไหนเสาร์อาทิตย์ถึงหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับก็เล่าเรื่องราวกันไปละช็อตละช็อตไปก่อนนี่ก็เป็นคลิปที่2ของปี65ก็เล่าสู่กันฟัง เมื่อ 2-3 วันนี้ก็กรุแตกที่ วัดไซทองพัฒนานะครับจังหวัดกาญจนบุรีนะก็ เป็นที่ฮือฮากันเป็นพระมหาชนนะครับหลวงปู่หลิวของเราเนี่ยเป็น คณาจารย์ของพญาตะเรือนที่เป็นตำนานซึ่งพระในกรุนั้นเนี่ยก็แต่อยู่ในกรุก็ตั้งแต่สมัยที่ยังไม่มีราคาค่างวดเมื่อตั้งแต่ปี 2500 กว่าๆ 2500 ต้นๆนะครับก็ยุคนั้นก็แน่นอนละพระ100 200นี่ก็ถือว่าราคาสูงช่วงนั้นก็ได้บรรจุกรุเอาไว้ ก็มี อะไรโดนจิตโดนใจที่ว่าอาจจะต้องมีการเคลื่อนย้ายหลวงพ่อโตก็ ปรากฏว่า ในส่วนของช่างก็ไปพบไปเจอก็เสียน้อยเสียใหญ่ก็ แห่แหนกันไปลุมล้อม จนรู้สึกได้แบ่งปันมาบางส่วนนะครับบางส่วนยังต้องเก็บไว้ก่อนนะครับถ้ามีโอกาสวาสนา ผมก็คงจะได้ยนโฉม ในล็อตต่อไปนะครับก็ฝากเพื่อนพ้องน้องพี่ไว้แล้วนะครับก็เอาแบ่งปันกันมาชมบ้างแต่ในระหว่างที่เราไม่มีกรุนะครับแต่ว่าผมก็เปรียบเสมือนพระกรุผมก็เก็บมาหลายรุ่น หลายร้อยหลายร้อยเหรียญทีเดียวสำหรับหลวงปู่หลิวนะครับก็หลายรุ่นอยู่เป็นร้อยๆรุ่นพูดง่ายๆนะครับ ก็บางรุ่นก็มีหลายองค์บางรุ่นก็ ปลดหนี้40นี่เป็นรุ่นที่นิยมก็ได้มาแล้วก็ออกไปได้มาแล้วก็มีเพื่อนพ้องน้องพี่แบ่งผมก็บวกบางๆเสมอว่าอยากให้ทุกคนได้เข้าถึงพุทธคุณของท่านอยากให้ทุกคนได้เข้าถึง ความ เมตตาของบารมีของท่านผมจึงทำหน้าที่เผยแพร่นะครับรายละเอียดข้อมูลเผยแผ่บารมีหรือพุทธคุณของท่านให้เพื่อนพ้องน้องพี่ได้มีโอกาสได้เช่าบูชาเช่าหากันส่วนผมเองก็ไม่ได้จะไปค้ากำไรอะไรมากมายใหญ่โตนะครับเพียงแต่ว่าก็บวกบางๆและส่วนตัวกระผมเองหรือครอบครัว ก็ได้ประสบพบเจอได้สะท้อนพบ นะครับได้ประจักษ์กับพุทธคุณของท่านเป็นที่ พอใจหรือยอมรับในระดับหนึ่ง จึงได้รณรงค์นะครับต่อต้าน กับเหรียญเก้มาตลอดตั้งแต่เริ่มทำคลิปแรกนะครับก็คือรุ่นนี้นะครับรุ่นปลดหนี้40ทั้ง3บล็อก3แบบก็ได้อธิบายไว้ตั้งแต่ EP 1นะครับเมื่อปี 63วันที่22ธันวาคมนะครับ ดังนั้น รุ่นนี้จะมี3บล็อกบล็อก9นิ้ว10นิ้วบล็อกทองคำนะครับ ดังนั้นถ้าท่านสนใจรุ่นนี้ถ้าก็ต้องดูดีๆถ้าจะเช่าใครอะไรใครเนี่ยไม่ใช่ว่าท่านไปเช่าพระคนอื่นแล้วเอาพระคนอื่นมาให้ผมดูรูปท่านต้องไปศึกษาไว้ก่อนนะครับเพราะว่าถ้าผมไปฟัน ธงว่าพระคนนั้น เก๊คนนี้ไม่เก๊แล้วก็ปรากฏว่า และผมไปฟันธงผิดพลาดมันจะเกิดปัญหาได้และท่านก็ เชื่อผมสนิทใจเพราะว่าเชื่อมั่น ในสิ่งที่ผมบอกไปนะครับแต่ว่า พระทุกเหรียญทุกรุ่นทุกปีพศที่ส่งมาให้ผมเช็ค ส่งมาให้ผมฟันธงเนี่ยผมเรียน กำชับไว้คลิปนี้ด้วยนะครับว่า เป็นเหรียญที่ผมบอกว่าดีเนี่ยโอกาสแท้ 99% แต่ผมบอกว่าไม่ดีก็โอกาสเก๊ 99% ก็แปลว่า ยังไม่ 100% พูดง่ายๆนะครับก็ยังมีบอกว่าไม่ดีก็อาจจะดีได้หรือบอกว่าดีก็อาจจะไม่ดีได้นะครับซึ่งในลักษณะ จากการวิเคราะห์จากภาพถ่ายจากรูปถ่ายของท่านที่ส่งมา บางทีมุมกล้องอย่างเงี้ยนะครับมุมกล้องเนี่ยดูไม่ชัดเลยหน้าตาแบบนี้ถ้าถ่ายผิดมุมผิดแบบไปไม่เหมือนเหรียญที่เราเอียงข้างส่องแล้วเรามีจุดพิเศษนะครับจุดพิเศษที่จะสังเกตเราดูภายใน 4-5 วินาทีเราก็รู้แล้วเหรียญเนี่ยถ้าเป็นเหรียญแท้นะครับส่องก็จะพอรู้ได้เลยนะครับ ดังนั้นก็กำชับไว้นี่คือ ปลดหนี้40บล็อก10นิ้วนะรายละเอียดที่อธิบายไปแล้วส่วนอันนี้ก็จะเป็นบล็อก ทองคำอันนี้องค์ครูครับอันนี้องค์ครูไม่ได้แบ่งนะครับนี่ก็คือบล็อก9นิ้วนี่9นิ้วเนี่ยจะเหมือนบล็อกทองคำส่วนบล็อกทองคำนี่มาใหม่นะครับบล็อกทองคำนี่มาใหม่นี่แดงเลยมาใหม่พร้อมกล่องนะครับ ส่วนโค้ดก็จะเป็นโค้ดตัวเดียวกันหมดนะครับคือเป็นโค้ดตัวนี้ที่ลักษณะตอกซึ่งบางคนบอกว่าไอ้ตรงนี้จะมี2เส้น ซึ่งในลักษณะโค้ดผมไม่ได้อธิบายไว้นะครับให้ดูเหรียญเป็นหลักนะครับส่วนโค้ดเนี่ยจะดูยากมากโค้ดเนี่ยผมจะไม่อธิบายเทคนิคไว้นะครับเนื่องจาก ให้ท่านเห็นเหรียญแท้ซะก่อนถ้าท่านไป สนใจโค้ดเก๊เขาจะทำโค้ดมานะดังนั้นผมจะไม่อธิบายโค้ดแล้วก็ผมจะอธิบายเฉพาะลักษณะรูปลักษณ์ของเหรียญนั้นเก๊ทำไม่ได้ในการถอดออกไปจะไม่ติดนะครับแต่โค้ดเนี่ยเขาสามารถทำให้เหมือนได้ใกล้เคียงได้แล้วจะอธิบายกันแบบไหนทีนี้นะครับคือการอธิบายโค้ดเนี่ยเป็นเรื่องปลายเหตุนะครับเพราะว่าแต่จำลักษณะโค้ดไว้ว่ามันเป็นลักษณะนี้ต้องใช้ความสามารถพิเศษนิดนึงเนี่ยครับ ถ้าจะมาประมาณว่าโค้ดแบบนี้เนี่ยต่อแบบนี้แล้วถ้าไปเจอ เนี่ยตู้เดียวกันนะครับแต่ไปเจออีกแบบหนึ่งตอกอีกแบบหนึ่งท่านก็จะเพี้ยนไปถูกไหมครับเนี่ยครับไปเจอตอกอีกแบบหนึ่งแล้วก็จะเพี้ยนไปเนี่ยตอกจางๆเนี่ยตอกไม่ติดอย่างเงี้ยนะท่านก็จะไปตีเขาเก๊อีกอันนั้นคือหลักการของผมก็คือว่าผมไม่อยากจะไปอธิบายเหรียญในลักษณะเป็นเหรียญเก๊นะครับ ในลักษณะเหรียญแท้และอธิบายโค้ดในลักษณะ บอกเก๊แท้อย่างนี้ไม่ได้ครับ ครับก็ห่วงใยกันก็คิดถึงกันก็ส่งเสียงกันสักเล็กน้อยเพื่อ ให้หายคิดถึงกันนะครับผมก็คิดถึงทุกท่านแล้วก็ ขอบคุณย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งสำหรับเพื่อนพ้องน้องพี่ที่มอบความไว้วางใจแล้วได้แบ่งปัน พระเครื่องพระบูชาไปจากผม แล้วก็โอกาสต่อไปก็พยายามกดติดตามกันเอาไว้นะครับเผื่อว่าผมมีโปรโมชั่นหรือมีข้อความพิเศษอะไรท่านก็จะได้ไม่ตกข่าว แล้วก็ไม่พลาดโอกาสในลักษณะที่จะสังสรรค์ร่วมกัน เหมือนที่เคยเรียนไว้คลิปอื่นๆนั้นจะพูดนี้ก็จะกินเวลาออกไปนะครับก็คงประมาณนี้ก็ฝากไว้นี่คือทั้ง3บล็อกบล็อกทองคำบล็อก10 นิ้วแล้วก็บล็อก9 นิ้วนะครับ ก็ให้เฮงๆรวยๆทุกท่านให้สุขภาพแข็งแรงนะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวง ก็ไม่กาดตกนะครับต้องระมัดระวังดูแลสุขภาพกันคลิปนี้คงฝากไว้เท่านี้นะครับให้ทุกท่านประสบแต่ความโชคดีสวัสดีครับ